เอาละครับพี่น้องครับ ก็ทักทายกันพอสมควรนะ ก็เข้าสู่พระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่หกนะ วันนี้เป็นวัน พุธที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง นะ วันนี้ก็หลายคนก็ต้องคงจะตื่นแต่เช้า ไป ทำงานกันแล้ว คนที่ทำงานอยู่หลายคนก็ work from home นะ ก็อย่างผมเองเนี่ยก็ work from home มานานแล้ว <laughs> ทำงานเองนะ เกี่ยวกับต้นโกโก้นะ เราทำโกโก้ แล้วก็ทำเรื่องของ เอ่อ forex นะครับ ในเรื่องของการเทรด เทรด เอ่อ ตระกูลเงินนะ ก็เป็นธุรกิจที่สามารถทำงานที่บ้านได้นะ เราอยู่ที่บ้านแล้วก็ศึกษาพระคัมภีร์ วันนี้เราก็อยากจะมาแบ่งปันนะครับ ในหนึ่งทิโมธี หนึ่งทิโมธีบทที่หกนะฮะ ข้อที่มาถึงเรานะครับ ข้อที่มาถึงเราในวันนี้นะฮะ ในบทที่หกนั้นนะครับ มันข้อสิบสองนะครับ อ่า สิบเอ็ด สิบสอง เกี่ยวกับความเชื่อนะ เกี่ยวกับความเชื่อเลยก็คือการ การต่อสู้อย่างเต็มกำลังที่เกี่ยวกับความเชื่อนะครับ แต่ท่านผู้เป็นคนของพระเจ้าจงหลีกหนีเสียจากสิ่งเหล่านี้ จงมุ่งมั่นในความชอบธรรมในทางของพระเจ้า ความเชื่อความรักความอดทนและความอ่อนสุภาพ จงต่อสู้อย่างเต็มกำลังความเชื่อ จงยึดชีวิตนิรันดร์ไว้ ซึ่งพระเจ้าทรงเรียกให้ท่านรับในเมื่อท่านได้รับเชื่ออย่างดีต่อหน้าพยานหลายคน นี่คือสิ่งที่พระวจนะมาถึงเราในวันนี้ พี่น้องครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงครับว่าพระธรรมหนึ่งทิโมธีเนี่ย อาจารย์เปาโลพูดถึงใคร แล้วก็ทำไมถึงต้อง พระคำมาถึงเราวันนี้ย้อนมาจากอะไรนะ เราจะอธิษฐานร่วมกันสาธุการแด่พระเจ้า เวลานี้พระบิดาเจ้าที่พระธรรมในข้อนี้มาถึงเราเนี่ย อาจารย์เปาโลได้มีความหมายหรือข้อพระธรรมที่มาจากพระเจ้านั้นทำให้เราเองนั้นต้องใคร่ครวญเรื่องเรื่องอะไรพระบิดาเจ้าขอให้เราได้เข้าใจในพระวจนะนี้ที่เราเองนั้นจะศึกษาใคร่ครวญในการเฝ้าเดี่ยวในวันนี้ที่เราจะแบ่งปันพระพรออกไปพระบิดาเจ้า โอสาธุการแด่พระเจ้าบัดนี้ขอพระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางเราทรงให้สติปัญญาเราทรงให้ความรู้สึกเราในการเดินทางในการเดินอยู่กับพระเจ้าพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ที่พระองค์ทรงพาเราเดินทางมาอย่างปลอดภัยขอบคุณพระเจ้าที่เราจะแบ่งปันพระพรให้กับพี่น้องผู้เชื่อแล้วก็ผู้ที่ยังไม่ได้เข้ามาเชื่อในทางคริสเตียนนี้เขาได้เข้าใจพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ล่วงอธิษฐานในความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องฮะ ในหนึ่งทิโมธีนะครับนะอาจารย์เปาโลนะ ทิโมธีเนี่ยเป็นลูกศิษย์เอกเลยอาจารย์เปาโลเลยเรียกว่าลูกเลยนะฮะก็คือทิโมธีเนี่ยเป็นคนที่เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นเด็กหนุ่มไฟแรงนะที่รักพระเจ้ามากนะครับรักพระเจ้ามากแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยก็คือเอ่อที่ทิโมธีอยู่เนี่ยก็คือตอนนี้อาจารย์เปาโลเนี่ยเขียนจดหมายฝากมาถึงทิโมธีนะ นะในแคว้นนะทิโมธีอยู่ที่แคว้นไหนครับเนี่ยก็คือเอ่อ เอ่ออาจารย์เปาโลมาถึงที่แคว้นมาซิโดเนียแล้วนะทิโมธีอยู่ที่เอเฟซัสนะครับแล้วคริสตจักรนี้ครับมันเกิดปัญหาครับที่คริสตจักรเนี่ยนะเกิดปัญหาครับเกิดความก็คือว่ามันมี บางกลุ่มเนี่ยมาต่อต้านในเรื่องของคริสเตียน ว่า ความเชื่อเดิมนะถือกฎบัญญัติไม่ถือกฎบัญญัติอะไรเยอะแยะเลยแล้วก็ทำให้คนเข้ามาเนี่ยก็จริงทิโมธีเนี่ยในคริสตจักรเนี่ยทิโมธีแบบอายุน้อย <laughs> แล้วก็ไม่สามารถจะไปสู้กับ ผู้อาวุโสนะอาวุโสแต่ ทิโมธีเนี่ยยึดพระคัมภีร์ฮะยึดคำสอนของอาจารย์เปาโล ยึดคำสอนของพระเยซูคริสต์ แต่อื่นๆคนอื่นๆที่เข้ามาเนี่ยก็คือเอาความเชื่อเดิมเข้ามาเนี่ยก็คือถือกฎบัญญัติเข้ามาแล้วก็มามาอาทิ อาจารย์เปาโลก็เลยมาหนุนใจทิโมธีว่าให้ต่อสู้ต่อสู้ไปนะทำยังไงที่เราจะพาพี่น้องเอาคนที่ว่าคนที่เชื่อก็เดินอีกทางหนึ่งคนที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็ไม่เชื่อนะ อาจารย์เปาโลพูดถึงอย่างนี้เลยฮะ ท่านมาบทบทที่หนึ่งเลยนะนะครับบทที่หนึ่งข้อที่แปดเนี่ย นะก็อาจารย์เปาโลบอกว่า เราทั้งหลายรู้อยู่ว่าธรรมบัญญัตินั้นดีถ้าผู้ใดใช้ถูกคือในอดีตเนี่ยคนยิวเนี่ยนะครับศาสนายูดาห์เนี่ยนะศาสนายูดาห์หรือคนยิวเนี่ยก็คือยังถือเอ่อ ข้อพระคัมภีร์คือกฎบัญญัติคือของโมเสสนะของโมเสสทีนี้ มันมันถือแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้ <laughs> เข้าใจความหมายไหมถือแล้วทำไม่ได้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ถึงว่ามันมันเหมือนกับบ้านเราตรงไหนถือแล้วทำไม่ได้นะ พอทำไม่ได้ได้ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดว่าเออพอความเชื่อพระเยซูปุ๊บมันง่ายไงครับมันไม่ต้องไปถือถือนู่นถือนี่อะไรเงี้ยนะครับนะถือนู่นไม่เท่าไหร่แต่ถือนี่อันตราย <laughs> ถือนี่เลยเยอะเลยนะโอเค อ่าเขาบอกว่าธรรมบัญญัตินั้นดีนะ ผู้ใดใช้ให้ถูกนะธรรมบัญญัติดีทำให้ถูกคือโรยรู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นไม่ได้ทรงบัญญัติไว้เพื่อคนชอบธรรมฟังนะคนชอบธรรมไม่ได้บัญญัติเมื่อคนคนชอบธรรมนะ แต่ทรงบัญญัติไว้สำหรับคนอธรรมและคนดื้อด้าน คนผิดและคนบาป คนไม่นับถือพระเจ้าและคนหมิ่นประมาทคนฆ่าพ่อฆ่าแม่คนฆ่าคนคนล่วงประเวณีคนรักร่วมเพศนะผู้ร้ายลักคนคนโกหกคนทวนสบถและอะไร อะไรอะไรที่ขัดต่อคำสอนอันมีหลักตามที่มีอยู่ในข่าวอันประเสริฐเลิศของพระเจ้าผู้เสวยสุขคือข่าวประเสริฐที่รับทรงมอบหมายไว้กับข้าพเจ้านั้น คือคือเข้าใจไหมครับอาจารย์เปาโลเนี่ย ถือกฎบัญญัติมาก่อน ถือกฎบัญญัติมาก่อนแล้วรู้ดีด้วยว่ามันทำไม่ได้ นะแล้วมันไปกับว่าถือกฎบัญญัติคือมันสุดโต่งเข้าใจความหมายไหมครับ คำว่าสุดโต่งก็คือความเชื่อที่ไม่ได้อยู่ในหลักการ นะเหมือนอย่าง <laughs> เออยกตัวอย่างไงเนี่ยก็คือเอาง่ายๆว่าบ้านเรานี่แหละนะ คือความเชื่อบางครั้งเนี่ย ไม่รู้เชื่ออะไร นะบางคนก็ไปเชื่อต้นไม้ใช่ไหม <laughs> ไปเชื่อรูปปั้นอ่ารูปปั้น อ่าโลหะไปเชื่อรูปปั้นที่เป็นโลหะเป็นปูนอะไรพวกนี้เยอะแยะเลยสังเกตไหมฮะ ไปเชื่อรูปปั้นนะไปเชื่อเอ่อบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ กฎข้อเชื่อ เข้าใจไหมฮะ นี่คือสิ่งทำให้เองนั้นน่ะหลายคนน่ะก็หลงเจิ่นไปเพราะว่าสิ่งที่เราไปเชื่อนั้นน่ะมันช่วยเราไม่ได้ไงพอช่วยไม่ได้ปุ๊บเราก็ไปแบกเห็นไหมฮะโอ้บางคนนี่นะต้องตื่นแต่เช้ามาใช่ไหม สังเกตไหมนะต้องเตรียมอะไรนะน้ำเตรียมข้าวเตรียมอะไรมาไหว้จุดธูปจุดอะไรเยอะแยะนะทำไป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 ตลอดเวลาสังเกตไหมนั่นคือความเชื่อที่เป็นกฎบัญญัตินะ ในบ้านเรานี่นะก็คือคิดว่าตรงนั้นจะช่วยเราได้ แต่มันทำไม่ได้ครับ มันช่วยไม่ได้จริงๆก็คือถ้าช่วยได้นะผมคงไม่มาพูดตรงนี้ <laughs> จะช่วยได้นะผมคงไม่มาถือเล่มนี้นะพี่น้อง ผมไม่มาถือเล่มนี้เพราะผมทำมาก่อนครับโอ้โหผมนี่แบบมีขันอะไรนะเขาเรียกขันห้าขันหกขันเจ็ดขันแปดขันเก้าขันสิบเต็มบ้านได้หมดเลยนะเต็มบ้านเลยนะครับโอ้โหเยอะแยะมากเลยนะแล้วผมก็ทำทำไปทำมาเริ่มเริ่มเหนื่อยฮะ เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเอ๊ะเราทำไปแล้วไม่เห็น มันช่วยอะไรไหมมีแต่เสีย นะต้องไปเสียอะไรนะอะไรนะไอ้หมากคูเนี่ยชุดหนึ่งโอ้โหเมื่อก่อนนี้แบบต้อง ทีหนึ่งสิบชุดนะ สิบชุดมั่งอ่าแล้วต้องเซ่นไหว้ด้วยเหล้าขาวอีกโอ้โห <laughs> สุดท้ายเมาเอง <laughs> กินเองเมาเองนะนั่นคือนั่นคือเราคิดว่าไอ้ตรงนั้นจะช่วยเราได้ ในกฎบัญญัติของยูดาห์ใช่ไหมครับก็คือต้องโอ้โหมีแบบ เยอะมากเลยนะถ้าเราไปอ่านในพระคัมภีร์นะครับก็คือ คน ต้องถือต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ไม่งั้นไม่รอดโอ้โหอันตรายต้องตื่นขึ้นมานะต้อง โอ้นมัสการวันหนึ่งห้ารอบหกรอบต้องโอ้โหมัน เป็นไปไม่ได้ นะศาสนายูดาห์บทบัญญัติอ่ะมันทำไม่ได้มันทำไม่ได้ครับทำให้ทุกคนน่ะ ไม่รู้ว่าจะเจอพระเจ้ายังไงมันทุกข์นะ แต่องค์พระเยซูมาเนี่ยมาทำให้มันง่ายครับแค่เชื่อพระพระเจ้าเข้าสวรรค์เลย <laughs> ง่ายๆแค่นี้แหละ เห็นไหมนี่คือพระเจ้ามาเปิดตาในให้อาจารย์เปาโลเห็นอาจารย์เปาโลก็เลยไปสอนทุกคนนะแล้วก็ไปตั้งคริสตจักรทุกคนแล้วก็ประกาศทุกคนเลยนะครับแล้วก็ทีนี้ก็มาหนุนใจทิโมธีว่า เอาละคนในคริสตจักรเนี่ยแล้วก็ลองดูว่าใครที่เชื่อทางพระพระเยซูก็มาก่อนใครที่ไม่เชื่อก็ปล่อยเข้าไปก่อนนะเพราะว่าไอ้กฎบัญญัติพวกนั้นน่ะถือไปก็ไม่มีประโยชน์นะเล็งว่ากฎบัญญัตินั้นเนี่ยไม่ได้มาทำไม่ได้มาเพื่อคนชอบธรรมแต่มาเพื่อคนอธรรมฟังนะพี่น้องนะนั่นคือคนที่ไม่มีพระเจ้าเนี่ยเอากฎบัญญัติไปง่ายๆง่ายๆนะครับนี่คืออาจารย์เปาโลนะ ที่จะให้ให้ให้แนะนำให้ทิโมธีนะได้ได้ได้หนุนใจแล้วก็เดินหน้าต่อนะ เหตุฉะนั้น เหตุฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดข้าพเจ้าขอร้องท่านทั้งหลายให้วิงวอนอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณเพื่อคนทั้งปวงเพื่อกษัตริย์ทั้งหลายและคนทั้งปวงที่มีตำแหน่งสูงเพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างเรียบๆและสงบสุขในทางธรรมอย่างนอบน้อม อาจารย์เปาโลก็เลยบอกทิโมธีว่า ให้เราเองนั้นเนี่ย เวลาอธิษฐานเนี่ยนะก็คือให้อธิษฐานเนี่ยอธิษฐานเผื่อให้ใครให้กษัตริย์ด้วยนะให้ให้คนทั้งประเทศให้คนในชุมชนคืออธิษฐานเผื่อให้ทุกคนเลยให้ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการอะไรเงี้ยนะนี่คือสิ่งที่ทิโมธีบอก แล้ววันนี้ครับพวกเราเองนั้นเนี่ยทุกวันอย่างเย็นวันนี้วันพุธนะฮะเย็นวันพุธแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับนะสองวันต่อสัปดาห์ที่ทางเราเองนั้นก็จะอธิษฐานเผื่อให้กับประเทศไทยให้กับกษัตริย์เราให้กับพี่น้องคนไทยพี่น้องผู้เชื่อทั่วโลกนะเราก็ทำแบบนี้เราก็ทำแบบนี้นะครับในสัปดาห์ละสองครั้งก็คือทำเป็นกลุ่มนะก็ประมาณ ห้าสิบถึงร้อย คนนะที่เข้ามาในกลุ่มในไลน์ในในอดีตเนี่ยเราก็จะไปที่คริสตจักรแต่ตอนนี้มันมันไปไม่ได้เพราะว่าการเรื่องเรื่องของการระบาดเรื่องเชื้อไวรัสเราก็เลยใช้ระบบซูมนะครับระบบซูมท่านทุกท่านสามารถเข้ามาฟังได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ อาจารย์เปาโลมาถึงทิโมธีแล้วเกิดอะไรขึ้นครับในในลักษณะว่านั่นคือมันเกิดที่หนึ่งก็คือเกิดเกิดเรื่องราวในคริสตจักรของเอเฟซัสที่ทิโมธีบอกว่า ทำอย่างไรที่เราเองนั้นจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะก็คือเรื่องของความเชื่อ เรื่องความเชื่ออาจารย์เปาโลว่าวันนี้นะครับ นะให้เราดูนะ ผู้ปกครองให้เราดูว่าในคริสตจักรเรามีนะผู้ปกครองยังไงนะ คำนี้เป็นคำจริงคือว่าถ้าผู้ใดปรารถนาหน้าที่ผู้ปกครองดูแลคริสตจักรผู้นั้นก็ปรารถนากิจการที่ประเสริฐผู้ปกครองดูแลนั้นต้องเป็นคนที่ไม่มีใครติได้นะเป็นสามีของหญิงคนเดียวนะเป็นคนผู้รักประมาณตนนะเป็นคนรู้จักประมาณตนมีสติสัมปชัญญะเป็นคนสง่าเรียบร้อยมีอัธยาศัยรับแขกเหมาะที่จะเป็นครูไม่ดื่มสุรามึนเมาไม่เป็นนักเลงหัวไม้แต่เป็นคนสุภาพไม่เป็นคนชอบวิวาทไม่เป็นคนเห็นแก่เงินต้องเป็นคนรอบคอบนะต้องเป็นคนครอบครองบ้านเรือนของตนได้ดีอบรมบุตรธิดาของตนให้อยู่ในโอวาทและมีใจนอบน้อม เพราะว่าถ้าชายคนใดไม่รู้จักครอบครองบ้านเรือนของตน คนนั้นจะดูแลคริสตจักรของพระเจ้าได้อย่างไร อย่าให้ผู้ใดอย่าให้ผู้ที่กลับใจใหม่ๆเป็นผู้ปกครองดูแลเกรงว่าเขาจะยโส แล้วก็จะถูกปรับโทษเหมือนอย่างมานั้น นอกนั้นเขาจะต้องเป็นที่นับถือของคนภายนอกมิฉะนั้นจะเป็นที่ติเตียนและติดบ่วงแล้วของมาร อาจารย์เปาโลก็บอกว่า หนุนใจทิโมธีว่าอาทิโมธีลองดูนะ คนที่จะ ขึ้นมาบอกว่าถ้าเขา มีคุณลักษณะปกครองคริสตจักรได้ เอาคำตามเนี้ย เอาเอาสิ่งที่พระเจ้าพระเจ้าตรัสว่าคนที่จะขึ้นมาดูแลคริสตจักรต้องทำยังไง ให้เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าอ่ะปรารถนาอยากให้ทุกคนเองนั้นน่ะมี ในสิ่งที่ เขาเรียกว่าจิตใจหรือการพิปกครองน่ะเขาเรียกเป็นแบบอย่างนั่นเองเป็นแบบอย่างผู้เชื่อนะเป็นแบบอย่างผู้เชื่อนะ อย่าให้ผู้ใดหมิ่นประมาทความหนุ่มแน่นของท่าน แต่จงเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อทั้งปวงทั้งในทางวาจาและการประพฤติในความรักในความเชื่อและในความบริสุทธิ์ คือมันเกิดมันเกิดว่าทิโมธีเองนะไม่อยากจะปกครองละ <laughs> บอกว่าไม่ไหวละสู้สู้กับกลุ่มคนพวกนี้ไม่ไหวแต่อาจารย์เปาโลก็หนุนใจบอกว่าลูกเอ๋ย ทำตามที่พระเจ้าบอกทำตามที่พระเจ้าบอกเห็นไหมฮะนี่คือพระเจ้าบอกว่านี่คือสิ่งที่ทิโมธีจะต้องทำนะแล้วก็หน้าที่ต่อคนอื่นนะนั่นคือการตักเตือนเออถ้าตักเตือนเอาง่ายๆว่าถ้าตักเตือนได้ก็ตักเตือนถ้าตักเตือนไม่ได้ก็ต้องเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ให้ออกไปเลยอย่างนี้นะ ในการตักเตือนนั้น นะในการตักเตือนนั้น นะ อาจารย์เปาโลก็บอกทิโมธีบอกว่า อย่าตำหนิชาย ผู้มีอาวุโส คำว่าอย่าตักเตือนชายผู้มีอาวุโสก็คือว่าแต่จงขอร้องฮะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นปุ๊บขอร้องเขาอะให้เขาเหมือนบิดา จงถือว่าคนหนุ่มๆทั้งหลายเป็นเสมือนพี่หรือน้องและผู้หญิงผู้มีอาวุโสเป็นเสมือนมารดาและหญิงและหญิงและส่วนหญิงสาวๆให้เป็นเหมือนพี่สาวน้องสาว ที่มีใจบริสุทธิ์ต่อเขาจงให้เกียรติแม่ม่ายไร้ที่พึ่งถ้าแม่ม่ายคนใดมีลูกหลานก็ให้ลูกหลานนั้นหัดปฏิบัติหน้าที่ทางศาสนาโดยปฏิบัติกับครอบครัวของตนก่อนนะและให้ตอบแทนคุณบิดามารดาเพราะว่าการกระทำเช่นนี้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ฝ่ายผู้หญิงที่เป็นแม่ม่ายไร้ที่พึ่งและอยู่เพียงแต่ลำพังผู้เดียวนั้นก็ย่อมมอบความหวังไว้กับพระเจ้าและวิงวอนอธิษฐานทั้งวันกลางวันและกลางคืนไม่ขาด ส่วนผู้หญิงที่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวนั้น นะก็ตายทั้งเป็นนะ จงกำชับข้อนี้เพื่อเขาจะไม่ถูกตำหนิ ถ้าแม้ผู้ใดไม่เลี้ยงดูวงญาติของตนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในบ้านเรือนของตนผู้นั้นก็จะได้ปฏิเสธพระศาสนาเสียแล้วและชั่วยิ่งกว่าคนไม่เชื่อเสียอีกโอ้ข้อนี้แรง อาจารย์เปาโลบอกให้ทิโมธีว่าถ้าหน้าที่ต่อผู้อื่นเนี่ยในคริสตจักรเราดูแลเนี่ยเพราะว่าคนที่มาคริสตจักรจะมีคนเยอะนะจะมีเข้ามาเยอะใช่ไหมฮะในอดีตเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาเยอะนะตักเตือนยังไงถ้าเจอผู้ชาย ทำ ผู้ที่อาวุโสกว่าเนี่ยก็แค่ขอร้องเขาขอร้องเป็นพี่เป็นน้องกันนะทำอย่างนี้ดีไหมปรึกษาหารือกันนี่คือสิ่งที่สิ่งที่อาจารย์เปาโลนะตักเตือนมาให้กับทิโมธีที่คริสตจักรเอเฟซัสพี่น้องครับ สิ่งที่มาถึงเราวันนี้นะ บอกว่า แล้วอาจารย์เปาโลมองถึงอะไรครับมองถึงสิ่งที่คริสตจักรทุกวันนี้ย้อนคิดเลย <laughs> ทุกวันนี้นะ ทุกที่ มันจะมีปัญหาซ้ำๆเหมือนๆกันเพราะว่า บางสิ่งบางอย่างนั้น เราเอาเงื่อนไขไปใส่ในคริสตจักรเยอะเกินไป พอเอาไปใส่ปุ๊บเนี่ยบางครั้ง เราไม่ได้โดนการเลี้ยงดูมันมันแบบว่าผู้เชื่อเนี่ยอยากจะเชื่อแต่บางครั้งเนี่ยบางครั้งไปไม่ถูกว่าจะต้องไปทางไหน พอไปไม่ถูกปุ๊บกำลังก็น้อยลงและยิ่งตอนนี้วิกฤตโควิดหลายคริสตจักรนั้นต้องปิดตัวลงไปทุกคนก็ไม่มีกำลังที่จะต่อสู้ไม่สามารถจะเปิดคริสตจักรได้ก็เลยเป็นคริสตจักรที่ต้องออนไลน์ทีนี้ออนไลน์ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็ล่วงอยู่ในความบาปพอล่วงในความบาปก็เกิดอะไรขึ้นครับ ก็กลับไปหาลูกเคารพเดิมๆนี่คือสิ่งที่ อาจารย์โปโลว่านี่คือเมื่อ สองพัน ปีก่อนฮะมันไม่ต่างอะไรกับตอนนี้ พี่น้องนี่อันตรายมากนะครับเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์เปาโลก็บอกว่าวันนี้ เราเองเนี่ยเป็นผู้เชื่อทำอย่างไรที่เราเองนั้นนะ จะให้เป็นแบบอย่างนะ ก็คือว่า จงสั่งสอนและสนับสนุนให้กระทำตามหน้าที่เหล่านี้ถ้าผู้ใดสอนผิดไปจากนี้ฟังนะ และไม่ยอมเห็นด้วยกับพระวจนะอันมีหลักของพระเยซูเจ้า และคำสอนที่สมกับของพระเจ้าผู้นั้นก็เป็นคนทะนงตัวและไม่รู้อะไรเขาชอบทุ่มเถียงและโต้แย้งในเรื่องคำสอนซึ่งเป็นเหตุให้เกิดการอิจฉากันการทะเลาะวิวาทกันและการกล่าวร้ายกันการไม่ไว้วางใจกันและการด่าทอกันระหว่างผู้ที่มีใจทรามและไร้ความสัตย์จริง ที่คิดว่าทางของพระเจ้านั้นเป็นทางได้ประโยชน์ นะจริงอยู่เราได้รับประโยชน์มากมายจากทางของพระเจ้าพร้อมทั้งความสุขเพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในโลกฉันใดเราก็เอาอะไรออกไปจากโลกฉันนั้นไม่ได้พี่น้อง มันมัน มันเกิดอะไรขึ้นครับ ในยุคสมัยนี้ ในยุคสมัยนี้ เมื่ออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเองนั้นเอาผลประโยชน์ไปที่ตั้งนะ มันจะไปไม่รอดทุกรายเลยอย่างที่ผมพูดเมื่อวานเนี้ยในความเชื่อเดิมๆผมเนี่ยมันมีแต่ผลประโยชน์ทั้งนั้นมันไม่สามารถเอารอดได้ แล้ว ซาตานน่ะมันรู้ <laughs> พอเรามาอยู่ในในความเชื่อใหม่ นะ มันก็เข้ามาอีกมันก็มาปลุกปั่นเพราะว่า เหมือนเหมือนแค่แค่ย้ายที่มาอยู่ใช่ไหมฮะทีนี้ถ้าเราไม่เข้มแข็งพอปุ๊บมันก็เอาเรื่องความผลประโยชน์เข้ามาเอาเรื่องความเอ่ออิจฉาริษยาเข้ามาก็ทำให้สังคมความเชื่อนั้นแตกนะอาจารย์เปาโลก็เลยเตือนว่าวันนี้ เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในโลกฉันใด นี่คำพูดของพระเยซูเนี่ย พระเยซูมา ไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในนี้ แล้วไม่ได้เอาอะไรออกไปเลย แต่มาทำให้พระวจนะของพระเจ้านั้นสำเร็จ มาทำให้พระมหาบัญชาของพระเจ้านั้นสำเร็จ มาทำให้กฎบัญญัติที่มนุษย์ถือไม่ได้นั้นสำเร็จ นี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลอยากจะบอกสื่อสารให้กับพี่น้อง เราเองนั้นเมื่อไปติดกับผลประโยชน์เยอะ หรือไปติดกับเขาเรียกว่าบทบัญญัติเยอะ เราก็จะไม่รอด หัวใจเราก็ไม่บริสุทธิ์นะ ท่านก็เลยตรัสว่า ต่อไปนี้นะ แต่ท่าน เป็นคนของพระเจ้าแล้ว วันนี้เป็นของพระเจ้าแล้ว จงหลีกหนีเสียจากสิ่งเหล่านี้ จงมุ่งมั่นในความชอบธรรมในทางของพระเจ้า ความเชื่อความรักความอดทนและความอ่อนสุภาพ จงต่อสู้อย่างเต็มกำลังกับความเชื่อ จงยึดชีวิตนิรันดร์ไว้เพื่อพระเจ้าทรงเรียกให้ท่านรับ ในเมื่อท่านได้รับเชื่ออย่างดีต่อหน้าพยานหลายคน ข้าพเจ้ากำชับท่านต่อพระพักตร์พระเจ้า ผู้ทรงประทานชีวิตแก่สิ่งทั้งปวง และต่อพระพักตร์พระเยซูคริสต์ผู้ได้ทรงเป็นพยานอันดีต่อหน้าปอนทัสปีลาต นี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลอยากจะแบ่งปันในวันนี้ว่าในพระธรรมหนึ่งทิโมธี ทิโมธีนั้นได้รับคำหนุนใจจากอาจารย์เปาโลให้เดินหน้าสู้ต่อ เหมือนวันที่อาจารย์เปาโลนั้นไปยืนต่อหน้าปีลาตนะฮะ กษัตริย์ ต่อหน้ากษัตริย์ เพราะวันนั้น เขาจะประหาร เพราะว่าในความเชื่อนี่แหละครับนะในความเชื่อสิ่งที่นะ กษัตริย์ปอนทัสปีลาตเนี่ยนะ ที่โรมเนี่ย อาจารย์เปาโลไปเนี่ยเพราะความเชื่อไปประกาศถึง ซีซ่า โรมเลยนะปัจจุบันโรมนะเอ่อโรมทุกวันนี้เนี่ยอิตาลีนะทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น ทั้งประเทศสังเกตไหมเขาพลิกความเชื่อของเขาเป็นอะไรครับตัวนี้ก็คือเป็น คริสเตียนเป็นคาทอลิก นี่คือสิ่งที่อยากจะแบ่งปันถึงพี่น้องในที่ฟังคลิปอยู่ว่าวันนี้ทั้งผู้เชื่อและก็ผู้ยังไม่เชื่อ ความเชื่อเดิม นะความเชื่อเดิมที่เราเชื่อนั้นไม่มีทางเลยแต่วันนี้ที่เรารับเชื่อแล้วนะจริงๆแล้วพระธรรมข้อนี้มันพูดมาถึงผู้เชื่อรวมถึงผมด้วยเมื่อเราเชื่อแล้วจงมุ่งมั่นไปในความเชื่อนั้นครับพี่น้องจงรักษาความเชื่อนั้นความเชื่อความรักความหวังความรักใหญ่ที่สุดพระเยซูคริสต์เสด็จมาเพราะความรัก เพราะความรักเราและเราก็รับเชื่อนะเชื่อด้วยปากนะรับด้วยปากเชื่อด้วยใจทั้งหมดแล้วเรารอดแล้วเรารอดจากบ่วงมารเรารอดจากความมืดเพราะพระองค์ทรงมาเป็นแสงสว่างในโลกใบนี้แล้วเราเองนั้นได้รับพระพรได้รับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้เพราะเราพระองค์ตรัสว่าเจ้าคือบุตรของเรา เจ้าคือบุตรของเราเจ้าคือบุตรของเรานี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคนพี่น้องครับวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้นะเพราะว่าข้อพระคำนั้นมันลับลึกมากนะครับแล้วก็อยากว่าหนุนใจว่าวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่ว่า คนคนหนึ่งที่เจอในวิกฤตแล้วจะหลุดพ้นได้ยังไง พี่น้องครับ วันนี้ไม่ต่างอะไรกับเราที่กำลังเจอวิกฤตอยู่ในโลกใบนี้ อยู่ในวิกฤตนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขาดแคลนอาหาร การงาน การเงินธุรกิจทุกอย่างเนี่ยมันล่มสลาย แต่สิ่งหนึ่งที่ที่เรามองก็คือให้มองที่พระเจ้า เพราะพระเจ้านั้นจะช่วยเราทุกหนทางทุกเหตุการณ์ทุกอย่างเลยนะ ให้เรามีสันติสุขร่วมกัน พี่น้องครับ วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะ ไปไหนทำงานอยู่ที่ไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จ มีแต่ความชื่นชมยินดีในทุกๆวัน วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผมก็อธิษฐานปิดในวันนี้นะ สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาเจ้า ขอให้พระคำในข้อนี้ ในถึงเมื่อทีนั้นหนุนจิตชูใจกับพี่น้องของข้าพงศ์ทั้งหลาย ที่หลายคนนั้นอาจจะเจอวิกฤตบางอย่างพระบิดาเจ้า ขอให้เขานั้นหลุดพ้นวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้เชื่อและก็ผู้ที่ยังไม่ได้เชื่อพระบิดาเจ้า ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจงดูแลเขา ขอบคุณในสถานการณ์ในประเทศไทยนะ ขอพระเจ้าทรงอวยพรกษัตริย์ของข้าพระองค์ และพระบรมสารีวงศ์ทุกพระองค์พระบิดาเจ้า และขอพระองค์ทรงอวยพรคณะรัฐบาลนะนายกรัฐมนตรีและทุกกระทรวงนะสสทุกคนพระบิดาเจ้า รวมถึงทั้งฝักฝ่ายรัฐบาลฝักฝ่ายค้านทุกคนเลยพระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงอวยพรนะฮะคณะ ราชการไทยทั้งคนนะครับ ไม่ว่าจะทำหน้าที่ส่วนใด ขอให้ทุกคนนั้นมีสันติสุขพระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงอวยพรคนไทยทุกคนทั้งประเทศ และอยู่นอกประเทศและมนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้ ขอให้ทุกคนนั้นมีสันติสุข ขอให้เขาได้รับแสงสว่างจากพระเจ้า พระบิดาเจ้า บัดนี้ข้าพระองค์เชื่อและวางใจที่พระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางเรา ที่พระองค์ทรงมาให้พระพรกับข้าพระองค์ ให้พระองค์ทุกคนนั้นจะรับพระพรจากริมฝีปากของข้าพระองค์นั้น ที่ผ่านข้าพระองค์นั้นเป็นภาชนะที่ข้าพระองค์ใช้ข้าพระองค์นั้น พระบิดาเจ้า ลูกของพระองค์ในเวลานี้ ลูกอธิษฐานในความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แห่งชาวนาซาเรต อาเมน สวัสดีครับพี่น้องครับ แล้วเจอกันใหม่นะฮะพรุ่งนี้ <laughs> สวัสดีครับ